กาลเวลาเปลี่ยนไปอะไรอะไรก็ต้องเปลี่ยนแปลง ในเกมนี้ผมเลยมอบโอกาสให้แมวเสียวมันแก้ตัวหลังจากที่มันโยนใส่ผมโคตรจะหลายเกม จนในตอนนี้ผมแทบจะไม่กล้ากด rank กับมันแล้ว แต่ก็ยังดีที่ในเกมนี้ผมได้พาสเวกมาด้วย พอเริ่มเกมมาไม่ทันไรบักแมวเขียวมันก็โชว์ท่ายาก flicker ยิงธนูให้ผมดูไปหนึ่งที หลังจากนั้นมันก็โดน first blood และตายเป็นคนแรก มันเลยทำให้ผมคิดว่าผมไม่น่าให้โอกาสแม่งเลย และแน่นอนว่าเกมนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นไซคลอปผมเลยต้องตั้งใจเล่นเป็นพิเศษเพราะกลัวไอแมวมันโยน และในขณะที่ผมกำลังเคลียร์ creep อยู่ที่เลนกลางบักกวินิเวียมันก็พุ่งเข้ามาล้วงผมคาป้อม แต่ด้วยชะตาที่ยังไม่ถึงคาดมันเลยทำให้ผมรอดตายอย่างหวุดหวิดพอเข้าสู่late game ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องแก้แค้นบักกินิเวียตัวดี ผมได้ทำการดักอยู่ในพุ่มและซุ่มจนกว่ามันจะเดินมา หลังจากนั้นผมก็ได้ยัดทุกอย่างที่ผมมีจนกินิเวียตัวแตกแบบไม่รู้ตัว ผ่านไปไม่นานผมและเพื่อนร่วมทีมก็ได้มารวมตัวกันเพื่อมาดันป้อม แต่ก็ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นพลาดและเข้ามาตายทีละตัว มันเลยทำให้ทีมฝั่งผมได้เปรียบและสามารถเก็บฝั่งตรงข้ามหมดตี้ได้ บอกเลยว่าช็อตนี้ดูยังไงก็ชนะ แต่ความประมาทมันเกิดขึ้นได้ตลอด เพราะอยู่ดีๆบักกินิเวียมันก็พุ่งเข้ามาเล่นผมจนตัวแตก มันเลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้พลิกจากหน้ามือกลายเป็นหลังตีนทันที เพราะฝั่งตรงข้ามได้ทำการรวมตัวและ all in มาที่เลนกลาง ความหวังหนึ่งเดียวของทีมในตอนนี้นั่นก็คือแมวเขียว ณ ตอนนั้นแมวเขียวก็ได้เอ่ยปากบอกผมว่าผมเอาอยู่พี่ สิ้นคำพูดมันก็ได้พุ่งเข้าไปรัวหมัดใส่กำแพงก๊อก แล้วก็แพ้ไป